มื้อนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามแนวทางเลขความฝันของ พ่อบ้านนาจอยกับลูกชายนาจอยนะคะ ลูกชายนาจอยน้องคาดนะคะฝันว่ามีผู้ชายมาบอกเลขสองตัวหางเดียวนะคะ พ่อบ้านน้าจอยฝันว่าตาเทพมาอยากได้มอเตอร์ไซค์นะคะ ทะเบียนมอเตอร์ไซค์คันที่เพิ่นอยากได้เป็นเลขสามตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ มื้อนี้มาหาน้าจอยพี่น้องเอ้ยแนวทางของน้าจอย มื้อนั้นนนทิยาสัมภาษณ์น้าจอยว่าฝันว่าน้าเทพมาบอกเลข ถ้าจำบ่ผิดมัน047บ่กะ
ค่ะ
ไปออกเลขห้าน้อยพี่น้องเป็นหยังคือไปจังสั้น047ที่นนทิยาสัมภาษณ์เพิ่นไปออกห้าน้อย วันนั้นเลยออกฮานอย VIP ถ้าจำไม่ผิดมันเป็น407
ค่ะ
FC เพิ่นก็ฝากมาให้ สองคนท่านหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นถือสามตัวโต๊ด100
ค่ะ
ห้าน้อยแล้วก็ไปถือสองตัวอีก50 บาท เพิ่นฝากมาให้น้าจอย300อีกท่านหนึ่งเพิ่นถูกไทยหรือถูกจังใดนี่นะนนทิยาบ่ได้ถามเพิ่นคุณปิยชาติฝากมาให้น้าจอย200คุณชวนพริกฝากมาให้น้าจอย300เป็นเงิน500 บาทนะคะ เอาแบ่งพันให้น้าจอยทอนได้นี่แล้วนะคะ ถึงมือแล้วค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง มา
อาจารย์แท่น <laughs> ใจเย็นๆเด้อพี่น้องอาจารย์แท่นมาขันรายการ
ไผเศร้าไม่เฮงเอาแต่ใจ
ว่าเป็นใครบ่เป็นใครบ่
ไผหัวแต่เศร้านี่
น้องคาดกับฝันน้องคาดฝันจังไดน่าจอยน้องคาดเว้าได้บ่ลูก ฝันจังไดเว้า FC ฟังนำแน่เว้ยคือรอแท้
ฝันว่ามีคนบอก
ฮะ
เลขครับ
ฝันแต่มื้อใด
ฟันมาเลยครับลูก
เมื่อวานครับ
เฮา เอาคนละคลิปบ่ ฮือลงด้วยกันเล่มกันเลยบ่
นั่งนุ่มกันเลยครับ
น้องคาดนี่เขียนจังได ข่อยคือมาสัมภาษณ์ดูอยู่ข่อยคือบ่ ปากเด้อคุณยายล่ะคือมาสัมภาษณ์ดูอยู่ข่อยคือบ่เคยเห็นน้องคาดวาวเลขฝันจักเที่ยคือบ่ได้ยินลูกเจ้าว่าฝันจักเที่ยนะจอย
เอายังว่าโดนโดนเทียหนึ่งสันนิ
ตามที่เจ้าอยู่นำลูกมาลูกเจ้าเคยฝันแม่นบ่
ตอนซ้ำน้องแท่นนี่ถือเลขบอกเลขถือตลอดเด้
บ่
แม่น
แต่ก่อนนี่ข่อยบ่ทันมีช่อง
แม่นค่ะ
พระเอกอยู่นี่ติสนะ ข่อยอยาก
ครับ
โอ้ยฝันว่าจังไดน้องคาดเอา
ฝันว่ามีคนบอกเลข41ครับ
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายครับ
ฝันมื้อใด
เมื่อวานครับ
ฝันเวลาเท่าใดช่วงเราสิแกล้งหรือฝันแต่เว้น
อันนี้ก็เข้ามา
ตอนค่ำครับ
ตอนค่ำตอนได้ละลูก
ลูกนะ
2-3 ทุ่มครับ
ลูกน้าจอย ลูกน้าจอยคนใหญ่เด้อพี่น้อง คนน้อยสิเป็นน้องแท่นห่างกันจักปีฮะ
ห่างกันเกือบ10 ปีค่ะ
แม่ลูกห่างกันค่ะผู้หนึ่งหน่อยๆนึกผู้หนึ่งเป็นบ้าวแล้ว เรียนหนังสือแจ้งเก่งที่สำคัญเอาเงินฝากคุณครูทุกมือทุกมือมีเงินเก็บ <laughs> หลายพันแล้ว เพิ่นบอกว่า41เพิ่นจะออกบนหรือออกล่างลูก
บ่บอกครับ
เพิ่นบอกแต่ว่า 41ในฝันผู้ชายบ่เป็นคนบ้านเฮาแม่นบ่
ครับ ครับ แม่นครับ
บ้านใดบุ ผู้ใหญ่ๆบอก
ครับ
บอก41หางเดียว
อันนี้เว้าน้อย
บ่เป็นหยังบัดนี้ถามน้าจอยเด้บัดนี้ น้าจอยฝันจังใดเจ้าฝันไปเลขเจ้ามันเป็นหยังคือไปออกห้าน้อยตั้ง3ตัว <laughs> ให้047ไปออก407 VIP แล้วมื้อนั้น ฝันบ่
ฝัน แต่ว่าฝัน ตอนเฮามาบอกกันบ่ฝันว่าอันมีคนไปกินบุญกินท่านอยู่อัน อยู่เมียมแม่นบ่ต่อมามือละคนบ้านนางแว้งก็ตายแหม
เจ้าคือฝันเป็นจริงแท้ <laughs> ที่ว่านาเทพว่ามาคุณสิพาไปกินเหมือนกินบุญน่ะนะที่ว่านาเทพไปกินเหล้ากินหยังอยู่บุญอยู่เต้นน่ะ
แม่น อ๋อไปกินเราจนหัวเสียบจนได้นำไปหาเอายังวะ
อยู่วัดล่างอ่ะเนาะ
แม่น ก็เลยมือต่อมาก็มาใหญ่อยู่บ้านนี่ตาย
อยู่
ก็เลยโอ้
เจ้ารู้ว่าแม่ใหญ่นี่ตายอายุเท่าใด
ย บ่รู้
อายุเพิ่นตัวเดียวกันกับเจ้าเลย
ไม่
แม่กงไปงานศพมากคนที่ตายอายุ74ปีเจ้าปล่อยเลข047บ่แม่นบ่มื้อนั้น
แม่น
ฝันเจ้าคือว่าเป็นจริงแท้โอ้ เราบัดนี้ต่อมาจะฝันอีกบ่
ก็มีแต่สามีแหล้วฝันนั่นว่ะ
สามีฝันว่าจังใดสามี
สามีฝันว่าอันตาเทพเขามาในเฮียน
นั่น
เขามาถามหารถ
จ้า
อัน รถกูอยู่ไสวะ อันป้อง อันรถเจ้าอันพะไยเอาไปอันติดซาเล้งแล้ว เจ้าบ่ฮู้จักบ่ อันตาป๋องเลยว่าจังซี่ บัดนี้ตาป๋องเลยว่า นั่นรถพ่อเจ้านั่นไปขี่เอา อันรถมันสตาร์ทบ่ติดมันห่างมาเสียมาซ่อมให้เรา
จ้า
มันสตาร์ทบ่ติดบัดนี้เราขึ้นไปคาบเอาสตาร์ทติดไปก็เลยว่าเบิ้นอยู่หน้าบ้านนั่นล่ะแล้วว่า อันตาเทพตาเทพเจ้าสิไปไส เอากูได้รถแล้วกูก็เมียตัวเพิ่นว่าจังซี่แหม
จ้า
เพิ่นเอารถตาสงไป อันรถตาสงหูจักบ่ทะเบียนหยัง899แหม
เอา อย่าวางสัตว์จังซี่เด้อมันออกเล่ามันขึ้นนี่แหม99แม่โอ้ยเนาะ8 9มันมีแค่3ตัวบ่
แม่นค่ะ
ทะเบียนรถ
ไปให้อ้ายเฮ็ดให้
899แม่โทรศัพท์ข่อยเด้งขึ้นได้ตอนใด
รถหยังเกาะ
เนาะเครื่องนี่เด้งมันความจำฮ้อนถ้ามันตัดก็สิตัด89กับ99มันบ่น่าจอย
แม่นค่ะ
อันนี้พ่อบ้านฝันเด้อค่ะ
เบิ่งอยากเบิ่งรถหยังเอา
ย่างไป
ถ้ากันก็กัน66
ย่างไป ย่างไปเด้อ
เอารถอันไม่เกี่ยวเขาบ่ รถไถนา
ความจำเต็มเด้งออกตอนใดบ่รู้ว่าได้พอ3 นาทีบ่ มีซ้ำนี้เลยเนาะ
แม่นค่ะ
สรุปแนวทางของน้าจอยน้าจอยบ่ฝันมีแต่พ่อบ้านกับลูกนะคะ ลูกชายฝันน้องคาดน้องคาดฝัน41หางเดียวมีคนมาบอกนะคะบ่รู้ว่าเป็นบนหรือเป็นล่างพ่อบ้านฝันว่าตาเทพมาถามเอามอเตอร์ไซค์ทะเบียนเป็น899นะคะ ตัดให้แล้ว88กับ99กับ66นะคะ เอ้าอายุตาเทพนั่นเด้
เออ
47เนาะ
47ยังว่าฝันเป็นจริงให้ฝันอันฝันปึ๊บมันใหญ่อันมันใหญ่อยู่บ้านก็ตายปั๊บเอ้า
อืม
ไม่ อันได้ฮอดไปกินฮอดข้าวปุ้นเฮียนงานเขา
อืม
ตาเทพก็กินเหล้าอีนี่ก็นั่งกินข้าวปุ้นแกบันตำบักหุ่งเฮียนเขา
อืมฝันเป็นเรื่องเป็นราวเนาะตาเทพอายุ47ปีเด้อพี่น้อง FC อาจจะมี FC ใหม่ FC เก่า FC ใหม่บ่รู้เรื่องของนาเทพนะคะนาเทพตกต้นไม้ตาย อายุ47ปีแล้วเมื่อเขาฝันอยากได้มอเตอร์ไซค์เป็นทะเบียน4899ออกลาวแล้วเพื่อมันออกไทยอีกนะคะ ตัดให้8มีฮอด89เขาว่าสิว่าเขียน89คือเขียน88ว่ะ
<laughs>
เฮ้ยอากาศร้อนพี่น้องเขียนผิดเขียนถูก89แล้วก็99 66ตกกันนะคะ อายุนาเทพ47ปีน้องคาดฟันหางเดียว41นะคะ ตะกี้เพิ่นสิแม่นแมันบ่น่าจอย บอกกะแม่นแล้วเพิ่นเคยฝันบอกบ่ น้องคาดเคย
บอกฮอดถึกสามตัว
ตะกี้บ่ทันมีช่องเนาะ
แบบว่าแต่อยู่ในท้องเพิ่นนี่อันฝันได้เลขตลอดเลยถึกตลอด
แสดงว่าลูกคือได้ยินข่าวว่าเจ้าไปดูดวงว่าลูกเจ้าผู้นี้สิเป็นพระ
แม่นค่ะ ไปดูดวงอยู่อันอยู่ศรีสะเกษมันเป็นเทิงเขา
จ้าเพิ่นว่าจั่งใดเพิ่นทายว่าจั่งใด
เพิ่นได้ว่าถ้าว่าลูกผู้นี้สิเป็นผู้ชาย
จ้า
สิได้บวช
อ๋อเจ้าไปดูตอนเจ้าท้อง
แม่น
ตอนลูกอยู่ในท้อง
แม่น
เพิ่นบอกว่าลูก
บ่รู้จักเลยว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายบัดนี้เพิ่นขึ้นไปบัดนี้ย่อขันให้เพิ่น
จ้าบ่ได้อุลตราซาวด์แม่นบ่
บ่ครับ <coughs> ย่อขันไปให้เพิ่น บ่ทันได้เศร้าแล้วได้3 เดือนเนาะ
จ้า
บัดนี้ย่อขันขึ้นให้เพิ่นบัดนี้เอามือมาเบิ่งกันน่ะเพิ่นเลยว่าเอามือมาเบิ่งกันน่ะนาง
จ้า
เพิ่นก็แบมือมาให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นว่าโอ้ได้ลูกชายตัวนี้เพิ่นเลยว่าจั่งซี้
จ้า
ได้ลูกชายตัวนี้ลูกชายสิได้บวชจนฮอดมื้อตายพะนะ
ลูกคนเนี่ย
แม่น
โอ้อนาคตเพิ่นจะเป็นพระบ่ได้เป็นธรรมดาคือเฮา คืออยู่พี่น้อง เพิ่นจะได้ไปบวช ตลอดชีวิตเลย
แม่นค่ะ
เพิ่นบ่ได้เป็นไอ้ บ่ได้มีครอบครัวคือเฮา
บ่ค่ะบ่มีครอบครัวเพิ่นสิได้บวชจนฮอด มื้อเพิ่นนั่นเลย
เพิ่นเป็นพ่อขาวหรือเป็นพระหรือเป็นหยังคนที่ดูดวงให้เจ้า
เป็นพระค่ะเป็นพระดังอยู่ศรีสะเกษ
อืม
เพราะว่าเพิ่นสร้างอันแบบว่าให้คนอพยพพวกเขมรเขามาอยู่เขามารักษาไหมค่ะ
จ้า อืมเจ้าได้ไปหยังคือไปจั่งซั้นคือได้ไปดูดวงนำเพิ่น
มัน ก็ไปเล่นน้ำหมู่นี่แหละบัดนี้ก็เลยขึ้นไปนำเขาเจ้า เขาเจ้าว่าพระดังดังเขาเจ้าว่าจั่งซี้
ว่าเพิ่นดูดวงแม่นสิคือไปดูน้ำเพิ่น
ดูดวงแม่น
อืม
ดังอยู่
ท้อง
แถวนั้นเขาเจ้าก็นับถือเบิดเลย
ท้องได้แค่3 เดือนก็รู้เลยว่าเป็นผู้ชาย
แม่น
บ่แน่เด้เนาะ
พ่อยกขันหาขึ้นให้เพิ่นแม่นบ่ เพิ่นก็ว่าเอามือมาเบิ่งกันน่ะเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ ก็เลยยื่นมือแบมือเพิ่นเบิ่งซี้บัดนี้เพิ่นเลยดูดวงว่าได้ลูกชายลูกชายสิได้บวชจนฮอดมื้อตายเพิ่นว่าจั่งซี้
อื ม
แม่เลยว่าคิด
น้องคาดอยากบวชบ่ลูก เอา <laughs> โอ้ตะเงืดแต่อยากบวช <laughs> อย่าฝ่าบวชเด้อคันบวชแล้วสิบ่สึกนะจอยสิได้ไปวัดซุมื้อ <laughs> อ้าวพี่น้องเว้าหยอกเพิ่นเว้าหยอกเพิ่นก็บ่แม่นไผล่ะมันลูกมันหลานนะคะ สรุปแนวทางของน้าจอยน้าจอยยังบ่ทันได้ฝันฝันมื้อนั้น047มันไปออกฮานอยแล้วนะคะ น้องคาดฝันว่ามีคนมาบอกเลข41หางเดียวนะคะแล้วพ่อบ้านเพิ่นฝันว่าตาเทพมาถามเอามอเตอร์ไซค์ทะเบียน8499ตัดให้แล้ว8999กัน66อายุตาเทพ47ปีนะคะ โทรศัพท์เครื่องนี้จักสิได้จักทันทีมันเด้งออกจักเด้งตอนใด นะคะ สรุปมีซ้ำนี่หน้าจอยยังบ่ทันได้ฝันฝันมื้อนั้น047นะคะ ของน้าจอยออกฮานอยแล้วมื้อนี้น้องคาดน้องลูกชายคนใหญ่เพิ่นฝัน มีผู้ชายมาบอก41โทรศัพท์เครื่องนี้ความจำเต็มพี่น้อง ขอบคุณน้าจอยเด้อที่ให้แนวทางให้ FC โชคดีแนวทางของน้าจอยกับน้องคาดกับพ่อบ้านนะคะเพิ่นหาข้าวกินถ่ายคลิปแล้วหาข้าวกินสิเขาเลขสิเขาได้อนี่แม่รักก็กินข้าวเที่ยง <laughs>